เรื่องมันเริ่มมาจากชาวต่างชาติคนนี้ครับเขาไปที่ไทยแล้วก็มาเลเซีย แล้วเขาก็บอกว่าสิ่งที่เขาเห็นด้วยตาทั้งหมดทั้งไทยกับมาเลเซียน่ะรู้สึกว่าในด้านของการพัฒนาสองประเทศนี้ไม่ได้แตกต่างกันเลย แต่พอไปดูในเรื่องของการจัดอันดับประเทศที่พัฒนา มาเลเซียมักจะอยู่ในลำดับที่สูงกว่าไทยอยู่เสมอ ซึ่งก็มีต่างชาติคนอื่นๆรวมถึงชาวมาเลเองนะครับก็เข้ามาโต้ด้วยนะครับบอกว่าคือถ้าคุณมองด้วยตาเฉยๆนะคุณก็ไม่รู้สึกถึงการพัฒนาที่แตกต่างกันหรอกเพราะสิ่งที่คุณเห็นแน่นอนว่าคุณอาจจะไปที่กรุงเทพและถ้าเป็นที่มาเลเซียคุณอาจจะไปที่กัวลาลัมเปอร์แค่เห็นเมืองทั้งสองเมืองก็รู้สึกได้เลยว่ากรุงเทพนั้นใหญ่โตมากกว่ามากและทุกสิ่งทุกอย่างก็แทบจะมีเหมือนเหมือนกันหมดเลยมันก็ไม่แปลกนะที่คุณจะคิดเช่นนั้นซึ่งชาวต่างชาติคนก่อนหน้าก็ได้มาถามกลับไปนะครับว่าแล้วคุณสามารถบอกได้ไหมล่ะว่าสิ่งไหนที่ผมสามารถเห็นแล้วรู้สึกว่ามาเลเซียพัฒนามากกว่าไทยเลยเพราะผมรู้สึกว่าการพัฒนาของทั้งสองประเทศค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากๆแต่พอพูดถึงการพัฒนาที่สูงกว่าทีไรผู้คนก็มักจะบอกว่ามาเลเซียพัฒนามากกว่าไทยอยู่เสมอมีสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าทำให้ผู้คนเชื่อว่ามาเลเซียพัฒนามากกว่าไทยก็น่าจะเป็นเรื่องของความขึ้นชื่อในเรื่องของน้ำมันใช่มาเลเซียเป็นประเทศที่ถูกพูดถึงเรื่องของน้ำมันแต่ผมก็ไม่รู้รายละเอียดนะว่าน้ำมันทำให้พวกเขาเจริญกว่าไทยยังไงบ้างมีเพียงสิ่งนี้แหละที่ทำให้ผมพอจะรู้สึกได้ว่ามาเลเซียน่าจะร่ำรวยมากกว่า ซึ่งทางฝั่งของคอมเมนต์ชาวมาเลเซียนะครับเขาก็เข้ามาบอกว่ามาเลเซียประเทศของเขาเนี่ยถ้าเปรียบเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งเราไม่ต่างจากครอบครัวที่มีความร่ำรวยมากกว่าไทยหรือพูดง่ายๆก็เป็นครอบครัวที่มีเงินมากกว่าแต่เราเลือกที่จะทำบ้านในหลังที่เล็กกว่าหรืออาจจะเทียบเท่ากับไทยเท่านั้นทั้งๆที่เรามีเงินเยอะกว่าสิ่งที่ผมพูดมาเป็นเพียงการเปรียบเปยนะคุณลองนึกภาพดูแล้วกันว่าเราไม่ต่างอะไรจากครอบครัวที่มีเงินมากกว่าไทยนั่นเองหรือว่าสมาชิกในครอบครัวแต่ละคนก็มีระดับรายได้ที่สูงกว่าด้วยนั่นคือมิติที่คุณมองไม่เห็นแต่ถ้าคุณดูจากสิ่งที่มีอยู่ในเมืองของเราซึ่งเปรียบเสมือนเป็นบ้านบ้านของเรานะก็ไม่ได้แตกต่างหรือทำให้มันเป็นหลังใหญ่โตอลังการแบบที่เป็นอยู่ในไทยหรอกสำหรับผมอีกมุมนึงถ้ายกไปเปรียบเทียบกับไทยเลยตรงๆไทยก็ไม่ต่างจากบ้านที่มีสมาชิกมากกว่ามีจำนวนคนที่เยอะกว่าแน่นอนพวกเขาสามารถสร้างบ้านหลังใหญ่ๆได้แบบมาเลเซียเหมือนกันเลยแต่ประเด็นก็คือพวกเขาอยู่กันหลายคนนะสิผมเชื่อว่าคุณอาจจะไม่ได้สังเกตในส่วนนี้ทีนี้ถ้าพูดถึงสเกลระดับประเทศภายนอกสภาพแวดล้อมของตัวเมืองในส่วนที่ดีที่สุดของมาเลเซียกับในส่วนที่ดีที่สุดของไทยก็อาจจะไม่ได้ดูแตกต่างกันมากนักและกรุงเทพมหานครเองก็เป็นเมืองที่ใหญ่มากๆก็อาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่ากรุงเทพก็น่าจะเทียบเท่ากับกัวลาลัมเปอร์ได้ ซึ่งความคิดเห็นของชาวต่างชาติคนถัดมาครับก็บอกว่า ไม่หรอกกรุงเทพใหญ่โตมากกว่า เค แอล ไม่รู้กี่เท่าผมไม่คิดว่าบ้านของพวกคุณจะขนาดเท่าๆกันนะถ้าคุณจะเปรียบเทียบกับการเป็นบ้านกรุงเทพเป็นบ้านที่หลังใหญ่กว่ามากๆและมีพื้นที่ประชากรเยอะกว่ามากกว่ากัวลาลัมเปอร์ ที่ผมคิดถ้าคุณจะพูดถึงเมืองหลวงอย่างเดียวนะ ผมคิดว่าเมืองหลวงของไทยนั้นน่าจะพัฒนามากกว่ากัวลาลัมเปอร์ไปแล้ว กัวลาลัมเปอร์มีจุดเด่นๆสักหน่อยหนึ่งก็ตรงที่สิ่งปลูกสร้างที่ใหญ่โตและหรูหรานั่นก็คือตึกสูงๆที่มีอยู่ในกัวลาลัมเปอร์แต่ถ้านับภาพรวมทั้งหมดในตัวเมืองกรุงเทพนั้นเป็นเมืองที่พัฒนามากกว่าอย่างแน่นอนพูดถึงเรื่องการเดินทางถ้าเป็นในสมัยก่อนกรุงเทพก็อาจจะไม่ได้เทียบเท่ากับ เค แอล ได้แต่ทุกวันนี้ เค แอล มีเส้นทางการเดินทางที่สะดวกแบบไหนกรุงเทพก็สามารถทำแบบนั้นได้ด้วยเช่นกัน ขณะที่บางคนนะครับก็เข้ามาโต้แย้งว่าแต่อย่างไรก็ตามคุณต้องดูบ้านทั้งหลังและที่ดินทั้งหมดนะถ้าคุณจะมาเปรียบเทียบเป็นแบบนี้ซึ่งหลังๆคอมเมนต์นะครับก็มาเปรียบเทียบแบบนี้กันนะครับว่าประเทศนึงก็เปรียบเสมือนเป็นบ้านหรือว่าที่ดินขนาดใหญ่นะครับสถานที่หนึ่งนั่นเอง โดยความเห็นนี้นะครับก็บอกว่าอย่างมาเลเซียน่ะการพัฒนาถูกกระจายออกไปในที่ดินต่างๆมากกว่าที่ผมหมายถึงก็คือการเปรียบเทียบนะนะว่ามาเลเซียกระจายการพัฒนาออกไปได้อย่างก้าวหน้ามากกว่า แต่ในประเทศไทยคุณจะเห็นว่าบ้านหลังใหญ่ของพวกเขาก็คือกรุงเทพบ้านหลังใหญ่นะใหญ่โตมากๆเลยแต่ถ้าว่าพื้นที่อื่นๆนะสิพื้นที่อื่นๆที่เป็นได้ลงรองจากกรุงเทพนั้นแทบจะไม่มีเลยผมคิดว่าพื้นที่อื่นๆนั้นต่างจากกรุงเทพมากๆขณะที่ความเห็นที่เข้ามาโต้แย้งนะครับก็บอกว่า คุณไม่เคยไปมาเลเซียทางฝั่งตะวันออกใช่หรือไม่ถ้าคุณเคยไปมาเลเซียอีกฝั่งหนึ่งนะคุณจะไม่พูดอย่างนี้เลยมีพื้นที่อีกมากมายในมาเลเซียที่พัฒนาน้อยกว่าไทยเยอะพวกเขาแทบจะไม่ลงการพัฒนาไปอีกพื้นที่ที่อยู่ทางฝั่งตะวันออกเลยอาจจะมีบางเมืองที่พัฒนาแต่อีกหลายๆพื้นที่ก็ไม่ได้เข้าถึงการพัฒนาเหมือนๆกันเผลอๆผมกลับคิดว่าประเทศไทยน่าจะพัฒนามากกว่าไปแล้วนะเพราะการกระจายความเจริญนั้นสามารถไปได้อย่างทั่วถึงมากกว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญเพราะว่ามาเลเซียมีต้นทุนที่ดีเปรียบเปรยได้ถูกเลยถ้าจะบอกว่านี่คือลูกคนรวยแน่นอนแหละเพราะว่าอังกฤษก็วางรากฐานให้ก็ไม่ต่างอะไรจากลูกคนรวยแต่ประเทศไทยเปรียบเสมือนเป็นลูกคนธรรมดาธรรมดาที่เติบโตด้วยตนเองและก็เติบโตอย่างต่อเนื่องมาตลอดจนทำให้พวกเขาสามารถดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกในภาคของการท่องเที่ยวได้ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้พวกเขาดูไม่ค่อยต่างกันเพราะว่าแต่ละประเทศนั้นก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันมาเลเซียมีต้นทุนที่ดีมีการวางรากฐานที่ดีจากอังกฤษนั่นจึงทำให้พวกเขามีพื้นฐานที่ดีได้มากกว่าไทยแต่จะเห็นได้ว่าต่อให้มีข้อได้เปรียบแบบนั้นมาเลเซียก็ไม่ได้ถึงขั้นทิ้งห่างกับประเทศไทยเลย ขณะที่บางคนนะครับก็เข้ามาโต้แย้งว่าถ้าคุณเห็นโครงสร้างพื้นฐานในกรุงเทพแน่นอนแหละคุณก็จะคิดว่าประเทศไทยมีทุกอย่างเหมือนมาเลเซียเลย แต่ประเด็นก็คือมาเลเซียนั้นสามารถมีทางด่วนที่เชื่อมต่อกันทั่วประเทศได้นั่นคือสิ่งที่ประเทศไทยยังไม่มีประเทศไทยไม่มีแบบนั้นเลย เพราะฉะนั้นในการเดินทางส่วนนี้มาเลเซียค่อนข้างจะดูทันสมัยกว่ามากๆซึ่งชาวต่างชาติอีกคนนะครับก็เข้ามาตอบกลับนะครับโดยก็บอกว่า ผมเป็นคนหนึ่งที่ขับรถเดินทางในประเทศไทยตั้งแต่กรุงเทพลงไปทางตอนใต้อยู่บ่อยครั้ง ผมขอแสดงความเห็นเกี่ยวกับสิ่งนี้ด้วยเช่นกันเพราะก็เคยเดินทางในมาเลเซียด้วย ใช่แล้วคุณพูดถูกเลย มาเลเซียมีทางด่วนที่เชื่อมโยงไปทั่วประเทศ แต่ประเด็นก็คือประเทศไทยถึงแม้ว่าจะยังไม่มีทางด่วนที่เชื่อมโยงไปทั่วประเทศแบบนั้น แต่ถนนที่เป็นถนนสายหลักของประเทศไทยที่ผมเดินทางอยู่ เป็นประจำนั้นก็คงต้องบอกได้เลยว่าถ้าพวกเขาปรับปรุงสภาพถนนได้ดีกว่านี้ ดีกว่านี้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น เพียงแค่ทำถนนให้มันเรียบเนียนได้ตลอดทุกเส้นทางบนถนนสายหลัก แค่นั้นก็ถือว่าเป็นมาตรฐานที่เทียบเท่ากับทางด่วน ระบบทางด่วนที่เชื่อมโยงไปทั่วประเทศของมาเลเซียได้แล้ว เพียงแต่ว่าประเทศไทยมีปัจจัยอย่างหนึ่งที่แตกต่างคือพวกเขาแทบจะไม่เก็บค่าผ่านทางเลยสำหรับการเดินทางบนถนนสายหลักที่เชื่อมโยงไปทั่วประเทศ แต่เรื่องนี้จะเห็นได้ว่าถ้าเป็นถนนที่มีการเก็บค่าผ่านทางในประเทศไทย มาตรฐานเมื่อเทียบกับมาเลเซียก็ไม่ได้แตกต่างกัน เรื่องนี้ผมคาดว่าน่าจะเป็นความนิยมในการใช้งานบนท้องถนนที่แตกต่างสำหรับผมสิ่งที่ประเทศไทยทำอยู่น่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่า เพราะพวกเขาแทบจะไม่เก็บค่าผ่านทาง และถ้าถนนสามารถค่อยๆพัฒนาเพิ่มเติมมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นก็อาจจะทำให้มาตรฐานเทียบเท่ากับทางด่วนในมาเลเซียได้เลย แต่ไม่ต้องมีการเก็บค่าผ่านทาง ซึ่งต่างชาติอีกคนนะครับก็เข้ามาบอกด้วยเช่นกันนะครับว่าในความรู้สึกของเขาถ้าดูด้วยตามันก็มองไม่เห็นจริงๆแหละว่ามาเลเซียพัฒนามากกว่าไทยแค่ไหน ยิ่งโดยเฉพาะหลายๆคนนักท่องเที่ยวมักจะไปกระจุกตัวอยู่ในเมืองหลักๆ แน่นอนว่าไปที่มาเลเซียก็ไปที่ เค แอล ก่อนเลยส่วนใหญ่นะ และไปที่ประเทศไทยก็ไปที่กรุงเทพก่อนเลย นั่นก็เลยทำให้ดูเหมือนว่าเมืองของพวกเขาไม่ค่อยมีความแตกต่างกันมากนัก ซึ่งก็มีคนเข้ามาโต้แย้งนะครับว่าจะไม่แตกต่างกันได้อย่างไร อีกหลายๆมุมเมืองของกรุงเทพมหานครไม่ได้พัฒนาแบบ เค แอล เลยซะด้วยซ้ำ เค แอล มีการพัฒนาที่ทั่วถึงมากกว่าถ้าคุณดูตัวอย่างที่เห็นได้ชัดนะ ก็คือการจัดการความสะอาดในพื้นที่ที่มีการดูแลรักษาความสะอาดเป็นอย่างดีนั่นน่าจะเห็นได้ในมาเลเซียมากกว่า ซึ่งก็มีคนเข้ามาโต้แย้งอีกนะครับ ก็บอกว่าแต่อย่างไรก็ตามถ้ามองไปเห็นถึงโครงสร้างพื้นฐานที่มีอยู่ในตัวเมืองเนี่ยก็แทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลยนะ คุณลองเจาะจงไปที่ถนนหนทางที่มีอยู่ก็ได้ คุณจะเห็นได้เลยว่ามาเลเซียกับไทยนั้นถนนโครงสร้างพื้นฐานกับเมืองหลักของพวกเขาไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย และบางทีถ้าพูดถึงความใหญ่โตของทางยกระดับ ผมอาจจะเจอในกรุงเทพได้ในระดับที่มากกว่าซะด้วยซ้ำ มาเลเซียมีจุดเด่นที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือจำนวนรถยนต์ที่น้อยกว่าก็เท่านั้นนั่นแหละ รถยนต์ถือว่าน้อยกว่าถ้าเทียบกับกรุงเทพ ความเห็นถัดมาครับของต่างชาติอีกคนบอกว่า ยอมรับตามตรงเลยนะผมมองไม่ออกว่ากัวลาลัมเปอร์นั้นทันสมัยมากกว่าแค่ไหนเมื่อเทียบกับสวนที่ทันสมัยเหมือนกันในกรุงเทพ ในการพัฒนาในเมืองสมัยใหม่ผมคิดว่าพวกเขาพอๆกันเลยที่พูดมาก็ไม่ได้ผิดเลยนะ ซึ่งก็มีคนไม่เห็นด้วยนะครับก็บอกด้วยนะฮะว่า แต่อย่างไรก็ตามเห็นได้ชัดว่าเมืองของมาเลเซียนั้นมีการออกแบบมาอย่างเป็นระเบียบมากกว่าความแตกต่างก็คือความเป็นระเบียบเท่านั้นนั่นแหละแต่ถ้าพูดถึงตึกรามบ้านช่องหรือโครงสร้างพื้นฐานที่มีในทั้งสองเมืองใหญ่ของพวกเขาเรื่องนี้ผมเห็นด้วยว่าแทบจะไม่แตกต่างกันแล้วในยุคนี้หรืออาจจะมีความเป็นไปได้ที่กรุงเทพจะใหญ่กว่าเพราะนั่นคือเมืองยอดนิยมและก็มีนักท่องเที่ยวมากมายเข้ามาจากทั่วโลกมากกว่าถ้าจะเทียบกับมาเลเซียนะนะ มาเลเซียกัวลาลัมเปอร์นั้นดูเงียบเหงาและธรรมดาขึ้นมาเลยถ้าเทียบกับกรุงเทพในแง่ของความน่าสนใจ ซึ่งต่างชาติอีกคนครับบอกว่านั่นเป็นส่วนที่ทำให้ผมเลือกประเทศไทยมากกว่าเลย ผมรู้สึกว่าเมืองของมาเลเซียไม่ได้มีอะไรน่าดึงดูดมากนัก แน่นอนถ้าผมจะนิยามเป็นแบบนี้ก็คงจะได้ด้วยเช่นกัน ผมมองว่ากัวลาลัมเปอร์ก็คือกรุงเทพเวอร์ชั่นที่ตัดความสนุกสนานออกไป ไปที่เมืองแห่งนั้นความสนุกสนานรู้สึกว่าจะน้อยกว่ามากเลย นอกจากตัดความสนุกสนานออกไปแล้ว พวกเขาอาจจะจัดวางได้เป็นระเบียบมากกว่า ที่ผมหมายถึงก็คือเรื่องของผังเมืองเนี่ย กัวลาลัมเปอร์เหมือนเป็นกรุงเทพเวอร์ชั่นที่จัดระเบียบให้ดูซับซ้อนน้อยลง แต่กรุงเทพนะซับซ้อนมากกว่ามากๆ แต่อย่างไรก็ตามแบบกรุงเทพนั่นแหละน่าดึงดูดมากกว่า ขณะที่ความเห็นของอีกคนครับบอกว่าประเด็นสำคัญที่จะเห็นความแตกต่างของมาเลเซียและไทยได้ ก็คือทางด่วนที่เชื่อมต่อกันทั่วประเทศนั่นแหละ ผมคิดว่าสิ่งนี้นะคือสิ่งที่ชัดเจนและเห็นด้วยตามากที่สุดนะ ถ้าคุณได้เดินทางไปทั่วประเทศทั้งสองประเทศจริงๆ คุณจะเริ่มเห็นว่าถ้าเดินทางไปทางตอนเหนือของประเทศไทย หรือไปในพื้นที่เมืองที่ไม่ได้เป็นที่นิยมมากนัก การเดินทางนั้นก็จะดูธรรมดาทั่วไปมากๆ หรือบางทีก็อาจจะไม่สะดวก แต่พอเป็นที่มาเลเซีย คุณสามารถเชื่อมต่อถึงกันได้ทั่วประเทศอย่างแท้จริง ด้วยระบบทางด่วนที่สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกกว่า และถ้าคุณได้เดินทางด้วยรถไฟด้วยเนี่ย คุณก็จะเห็นเลยว่าการเดินทางด้วยรถไฟไปทั่วประเทศของมาเลเซียนั้นทันสมัยมากกว่าไทยด้วยเช่นกัน แต่สิ่งเหล่านี้คุณจะไม่เห็นด้วยตาเลย ถ้าคุณไม่ได้เดินทางไปทั่วประเทศจริงๆ ยิ่งโดยเฉพาะถ้าคุณเดินทางอยู่แค่ในตัวเมืองหลักๆ แล้วก็ใช้วิธีเดินทางด้วยสายการบิน ไปที่เมืองท่องเที่ยวต่างๆ นั่นน่ะคุณยิ่งจะไม่ได้เห็นความแตกต่างของทั้งสองประเทศมากนักเลย เพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้เห็นบรรยากาศระหว่างทางที่แตกต่างนั่นเอง ความเห็นถัดมาครับบอกว่าก็มันเป็นอย่างนั้นจริงๆที่ทำให้รู้สึกเช่นนั้นนะนะ เพราะฉะนั้นผมคงต้องเดินทางทั่วประเทศ ถึงจะได้เห็นการพัฒนาที่ฉีกหนีของมาเลเซียอย่างแท้จริง เพราะการเดินทางของผม ผมก็รู้สึกนะว่ากรุงเทพดูเจริญ และก็ใหญ่โตมากกว่ากัวลาลัมเปอร์มากๆเลย และพอไปเมืองท่องเที่ยวของประเทศไทยอย่างภูเก็ต ผมก็รู้สึกว่าที่นั่นเป็นเกาะ และความเจริญที่มีอยู่ในเกาะในระดับนั้นนะผมก็คิดว่าอยู่ในมาตรฐานที่รับได้เลยทีเดียว เพราะผมมองว่านั่นน่ะคือความเป็นเกาะ แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าผมได้ไปในพื้นที่อื่นๆของมาเลเซียก็อาจจะสามารถแสดงความเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ ซึ่งชาวมาเลนะครับก็เข้ามาตอบกลับเลยนะครับว่าถ้าคุณได้ลองไปที่ปีนังและเปรียบเทียบกับภูเก็ตดูนะ คุณจะได้เห็นภาพมากขึ้นอย่างแน่นอน ว่าสิ่งที่ตาเห็นและเห็นว่ามาเลเซียพัฒนามากกว่าไทยนะเป็นยังไง ประเทศไทยนะสร้างความเชื่อให้กับนักท่องเที่ยวว่ากรุงเทพพัฒนามากๆ แน่นอนว่ามันเป็นแบบนั้นพวกเขาไม่ได้ตั้งใจหรอกนะ แต่นั่นคือเมืองโตเดี่ยวของประเทศไทย และก็โตมากๆใหญ่โตมากๆเลยถ้าเทียบกับกัวลาลัมเปอร์ผมก็เลยคิดว่าส่วนนี้แหละที่ทำให้นักท่องเที่ยวคิดว่าไทยน่าจะพัฒนาเทียบเท่ามาเลเซีย แต่ในความเป็นจริงถ้าคุณเปรียบเทียบปีนังกับภูเก็ตด้วย คุณจะเริ่มเห็นความแตกต่างเลยว่าการกระจายการพัฒนาไปสู่เมืองอื่นๆ มาเลเซียทำได้ดีแตกต่างแค่ไหน จุดที่แตกต่างสำคัญไม่ได้อยู่แค่เมืองที่โตเดี่ยวเมืองเดียว แต่คือเมืองอื่นๆของมาเลเซียด้วย คุณไปที่รัฐยะโฮก็ได้ หรือถ้าคุณไปที่สิงคโปร์ก็ลองไปที่รัฐยะโฮดูนะ ทีนี้คุณก็มองกลับไปที่ประเทศไทย ว่ามีเมืองไหนที่นอกจากกรุงเทพแล้วจะพัฒนาได้ระดับเดียวกับรัฐยะโฮบ้าง นั่นแหละคือส่วนที่แตกต่างในด้านของการพัฒนาเลย ซึ่งต่างชาตินะครับก็เข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่า งั้นแสดงว่าผมเข้าใจไม่ผิดใช่ไหม ถ้าผมจะมองว่ากรุงเทพมีการพัฒนาในระดับที่สูงกว่า เค แอล ไปแล้ว เมื่อมองจากโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ โครงการการก่อสร้างที่มีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอยู่เรื่อยๆ นั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึกนะว่ากรุงเทพพัฒนามากกว่า เค แอล เยอะเลย ซึ่งชาวมาเลนะครับก็เข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่าถ้านับเฉพาะโซนผมยังมั่นใจว่า เค แอล ของเราพัฒนามากกว่ากรุงเทพอยู่นะ อย่างเช่นในโซนของตึกแฝดเปโตรนาสหรือในเขตเศรษฐกิจของมาเลเซีย ผมก็คิดว่าในย่านธุรกิจตึกสูงๆต่างๆของมาเลเซียยังดูดีกว่ากรุงเทพมากๆ แต่ถ้าเป็นภาพรวมทั้งหมดจากการที่กรุงเทพเป็นเมืองที่ขนาดใหญ่มากกว่า ในเรื่องของพื้นที่และก็การขยายตัวของตัวเมืองที่ใหญ่ออกไปเรื่อยๆ ผมคิดว่าสิ่งนั้นในมุมมองนี้กรุงเทพก็น่าจะเป็นเมืองที่พัฒนามากกว่าได้ แต่ประเด็นก็คือถ้าจะดูการพัฒนาของทั้งประเทศ เราจะมาดูกันแค่เมืองใหญ่แค่ไม่กี่เมืองเนี่ยมันก็คงไม่ได้นะ มันต้องดูภาพรวมของทั้งประเทศด้วย ความคิดเห็นของชาวต่างชาติอีกคนนะครับ ก็บอกว่า นี่ผมยังโชคดีนะที่ได้อ่านคำอธิบายและได้เห็นภาพมากขึ้น ว่ามาเลเซียพัฒนาในส่วนไหนที่มากกว่าไทยกันแน่ เพราะบอกตามตรงเลยว่าผมก็ดูไม่ออกเมื่อไปเห็นของจริง และนอกจากนั้นแล้วก่อนที่ผมจะไปถึงทั้งสองประเทศนี้ ก่อนที่ผมจะไปที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผมเชื่อว่ากรุงเทพน่าจะเป็นเมืองที่พัฒนามากที่สุดในภูมิภาคแห่งนั้นด้วยซ้ำ ในตอนนั้นผมยังไม่รู้เลยว่าสิงคโปร์ก็อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย ผมนึกว่าเป็นประเทศที่อยู่ในโซนของประเทศที่พัฒนามากๆ อย่างเช่นพวกญี่ปุ่นเกาหลีใต้อะไรแบบนั้น นึกว่าสิงคโปร์อยู่แถบๆนั้นอยู่ใกล้ๆจีนแต่ที่ไหนได้ พวกเขาอยู่ในภูมิภาคนี้หรอกเลยเนี่ย คือตอนนั้นยอมรับเลยว่าด้วยความที่ชื่อเสียงของประเทศไทยนั้นมีมากที่สุด ก็เลยทำให้ผมเข้าใจไปเลยว่ากรุงเทพก็น่าจะพัฒนามากที่สุดด้วย ซึ่งชาวต่างชาติอีกคนนะครับก็เข้ามาบอกว่า นี่คุณยังโชคดีอยู่อีกนะ ที่คุณมองว่ากรุงเทพพัฒนามากที่สุดในภูมิภาค คุณไม่ได้เข้าใจผิดอะไรเลย นี่นะอาจจะคลาดเคลื่อนเพียงเล็กน้อยเพราะว่ากรุงเทพเป็นเมืองระดับท็อปของภูมิภาคนี้อย่างแน่นอน แต่ประเด็นก็คือยังมีนักท่องเที่ยวอีกมากเลยที่ยังไม่เคยมาในโซนนี้และก็เข้าใจผิดว่ามาที่กรุงเทพ พวกเขาจะได้พบกับป่าเขาธรรมชาติที่สวยงามเขียวขจี แล้วก็สามารถพบกับสัตว์ป่าไม่ว่าจะเป็นช้าง เดินเตร่ตามท้องถนน แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้คนในชีวิตประจำวันอะไรขนาดนั้น ซึ่งยังมีอีกหลายคนที่พวกเขาติดภาพจำเกี่ยวกับประเทศไทยไปอีกแบบ ซึ่งฝรั่งคนก่อนหน้านะครับก็เข้ามาอธิบายว่าผมไม่มองอย่างนั้นหรอกนะ เพราะว่าในยุคสมัยปัจจุบันผมได้เห็นภาพของกรุงเทพมากขึ้น แล้วก็ได้ทราบเป็นอย่างดีเลยว่านี่คือเมืองขนาดใหญ่ที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และก็เห็นภาพการเดินทางที่สะดวกด้วย แต่อย่างไรก็ตามถ้าดูแต่ภาพในมุมมองของการไปท่องเที่ยวอย่างเดียว ก็มักจะเจอภาพธรรมชาติอย่างที่คุณว่าจริงๆแหละ และผมอาจจะเข้าใจผิดได้ แต่สำหรับผมนะเข้าใจว่ากรุงเทพพัฒนามากกว่าทุกๆเมืองในแถบนั้นมาตลอด และผมก็ได้ยินมาอย่างนั้นด้วยนะ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับถ้าชอบการเล่าในสไตล์นี้นะครับมาติดตามฟังกันต่อในคลิปหน้าด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ